Welcome to my first vlog! Yay!
I'm pouring gasoline on the fire you start.
ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยกำลังจะไปหาข้าวกินกัน จริงๆ plan วันนี้แบบไม่ค่อยมีอะไรก็คือ เดี๋ยวจะไปกินข้าวก่อน แล้วก็จะไปต่อ passport ตอนบ่าย เพราะว่า passport หมดอายุ แล้วตอนเย็นน่าจะไป grocery shopping นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me. I'm swaying along with the trees. The sun is falling and the water is starting to freeze. That's why I close my eyes when I'm across in the street. I keep a stack of letters from all my closest friends.
ถึงที่ทำ passport แล้วนะคะ เมื่อกี้มีเปลี่ยนชุดนิดหน่อยเพราะว่าจะได้ดูเรียบร้อย อืม
ทำ passport นะคะขอบัตรประชาชนตัวจริงด้วยนะคะ
ค่ะ เย้เสร็จแล้วนะคะ mission ของเราวันนี้ จะบอกว่าเมื่อกี้ที่ไปทำ passport ใช่ป่ะคือเขาให้บีมอะถอดคอนแทคเลนส์เพราะว่าเหมือนต้องสแกนม่านตา เพราะว่ามันเป็นระบบใหม่นะคะ ยุ่งยากมาก แต่ว่าของบีมอะคือทำเป็นสิบปีเลย ก็ดีจะได้ไม่ต้องมาต่อบ่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปซื้อของนะคะที่ K Village หน่อยจะซื้อของเข้าบ้านไปทำอาหาร
Keep a stack of letters from all my closest friends, so I know they're real, they really love me, 'cause they like to play pretend. Summer hasn't started, but it feels like it's the end, 'cause I think ahead. I So I'm never in suspense. I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me. I'm swaying along with the trees. The sun is falling and the water is starting to freeze. That's why I close my eyes when I'm across in the street. When I'm across in the street. When I'm across in the street. When I'm across in the street.
ทุกคนดูฟ้าดิแบบมืดมาก นี่ขนาดเพิ่งสี่โมงห้าสิบเอง คือฝนจะตกแล้วอะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะมาทำกับข้าวกัน
ต้องให้โชยุมาด้วยปะ
นี่นะคะเราทำหนังปลาแซลมอนทอด แล้วก็มีแซลมอนข้างในอืมอร่อยมาก
แค่นี้น้อยไปปะแล้วมันต้องยังไงบีบ
มันต้องแบบกระจายกระจายให้ทั่ว เออครึ่งครึ่งหนึ่งวะ
ปะ ใช่ลงคลิป
ฮะ
ทุกคนเขาแบบว่างงว่าแบบว่าเราทำอะไร
เฮ้ย มันต้องหั่นไข่เป็น
แนวนอน
แนว
หั่นไข่ผิดทาง ขอลองชิมก่อนนะ
ไข่เจียว
อืมอืมจืดมากอะมันจะผิดได้ปะ
ใช้ได้ใช้ได้
Changing my mind. Gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me. I'm swaying along with the trees. The sun is falling and the water is starting to freeze. That's why I close my eyes when I'm crossing the street, I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me. I'm
อร่อยไหม ฮัลโหล morning ค่ะทุกคน จริงๆก็ไม่ morning แล้วแหละ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่ง คือกว่าจะตื่นบิมก็ตื่นแบบสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างงี้แล้วอะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปถ่ายงานรีวิววิดีโอแต่งหน้า ก็เลยตอนนี้หน้าสดอยู่ เดี๋ยวจะไปที่สตูนะคะ จริงๆวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ เอ๊ะ
I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me.
ถึงแล้ววันนี้บิมมาถ่ายที่ Nav Studio นะคะ คือแบบแสงดีมากที่นี่
Caught in a freeze, that's why I close my eyes. When I'm across in the street, I keep a stack of letters from all my closest friends, so I know they're real, they really love me, 'cause they like to play pretend. Summer hasn't started, but it feels like it's the end, 'cause I think ahead, I like to plan, so I'm never in suspense. I'm pouring gasoline on the fire you started in me. No one can cancel me. I'm swaying along with the trees. The sun is falling and the water is starting to freeze. That's why I close my eyes when I'm across in the street.
인사한다는 말에 거기 딱 내 자리네 하면서 그냥 깔깔깔깔하고 웃는.
Morning ตอนนี้ประมาณจะเที่ยงแล้ว คือบีมเพิ่งตื่นเมื่อกี้นะคะ แบบประมาณสิบเอ็ดโมง เพราะว่าเมื่อคืนแบบนอนดึกมาก เมื่อคืนบีมตัดต่อวิดีโอที่ไปถ่ายเมื่อวาน แล้วกว่าจะได้นอนก็แบบตีสองตีสามแล้วอะ ตอนนี้คือหิวมาก เดี๋ยวว่าจะทำอะไรกินนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆจะเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ตอนเย็นมีนัดกินข้าวกับเพื่อนนะคะ แค่นั้นแหละ ไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวจะกินวิตามินก่อน บีมกินเป็นตัวนี้นะคะ Bida Beauty เจ๊งเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ บีมกินทุกเช้าตอนท้องว่างนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันช่วยแบบว่าทำให้ผิวแข็งแรง แล้วก็ช่วยเรื่องสิวนะ ตั้งแต่กินก็คือสิวผดที่หน้าผากหรือว่าพวกสิวอักเสบอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยขึ้นเลย คือตั้งแต่กินอ่ะผิวดีขึ้นเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้นะคะว่าจะทำเป็นอะโวคาโด toast ทุกคนจำไอ้ขนมปังคีนัวที่บีมซื้อมาได้ปะ แล้วบีมลองชิมแล้วแล้วมันแบบมันไม่อร่อยเลยอะ เมื่อกี้นะคะสั่งเซเว่นเดลิเวอรี่มา ขนมปัง whole wheat Farmhouse เพราะว่าแบบ รู้สึกว่านี้มันไม่ได้อะ ว่าจะทำอะโวคาโด toast แล้วก็ไข่ต้ม กับปูอัด เพราะว่ามีอยู่ในตู้ ว้าว perfect ต่อไปนะคะก็จะ smash ไข่แล้วก็ใส่มายองเนสเข้าไป แค่นี้พอ เสร็จแล้วนี่ proudly present มากนะคะ ก็คือเป็น toast อะโวคาโดไข่แล้วก็ปูอัดแล้วบีมก็เพิ่ม side dish เป็นสลัดนะคะ ก็คือจะมีมะเขือเทศ สตรอเบอรี่ แล้วก็ Parma ham ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็คือตอนแรกจะไป rooftop อันนึง แล้วคือมันเต็มก็เลยย้ายมาที่ศิวิไลนะคะ อยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีแต่ตอนเนี้ยเพื่อนยังไม่ถึง ก็เลยเดี๋ยวจะเดิน เดี๋ยวจะลงมาเดินเล่นก่อน นี่แบบเป็นครั้งแรกที่บีมมาถึงก่อนทุกคนเพราะปกติบีมจะมาทีหลังตลอด เหงาเหงาอ่ะอืม Hi นี่คือครั้งแรกที่ฉันมาก่อน เรานั่งโต๊ะไหน ว้าว
เธอไม่ต้องถ่ายแนวนอนเนาะ
Say hi อัด vlog ให้เห็นนะ
จริงเหรอ เขาจะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
<laughs> เราสั่งอะไรบ้างคะ อันนี้อะไร
สั่ง สั่งตามรูปเพราะว่ามอง
โอเคมองไม่เห็น มองเมนูไม่เห็น แล้วก็มีน้ำมะพร้าว อากาศดีมากอะ ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก
มันอยู่ห้องพระอะพาไปให้หน่อย
ฝนตกแล้ว นี่คือแบบต้องย้ายเข้ามานั่งข้างใน นี่เค้กมาแล้ว น่ารักมาก ไปกัน Happy birthday to you
ถ่ายตอนลงไม่ทันอ่ะ
มาเลย แล้วมึงว่ามันจะหล่นปะ
เราก็จะรู้ได้ว่าอันไหนคือ
เราเป็นแบบว่า
ขอดูหน่อย
มึงแล้วคือคือเรานิ่งกันเป็นวิวีอะมึง
หน้าคือแบบ
เฮ้ยมึงน่ารักเฮ้ยเฮ้ยเราเหมือนโทรศัพท์เกิร์ไม่ วันนี้คือวันสุดท้าย ทุกคนบอกว่าให้ไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ
ทุกคนอย่าลืม ทุกคนอย่าลืมไลค์กับ subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ในหน้าเฟซของตัวเองเพื่อจะได้ส่งฟรีนะคะ
คนไลค์แล้วก็ subscribe นะคะ เดี๋ยวจะได้มีคลิปใหม่มาเรื่อย
บ๊ายบาย
ๆ มึงปิดอย่างนี้ได้แล้ว